เฮ้ยน้องพี่ขอเมนูหน่อย
ของที่ร้านไอ้สัตว์เฮ้ยกูใกล้จะถึงแล้วไอ้เติ้ล
อ่า
ฝากเปิดโต๊ะข้างหน่อยเด้
เฮ้ยสัตว์น้ำแข็งหมดว่ะเฮ้ยน้องน้ำแข็งเปล่า
ไม่เอาครับ
ไอ้หมากคนนี้แม่งมันแน่
พี่เอาเหล้าไปต้องเสียค่าเปิดนะครับ
เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวเปิดเองไอ้สัตว์ไป สนุกนะวันนี้
เออไม่เฮฮา
มาเนี่ย
ร้านนี้เยี่ยม
พี่เอาเหล้าไป
เร็วไปไอสัตว์เอ้ย
เออแม่งมาร้านนี้ไม่ได้มานะ
พี่เอาเหล้าไปต้องเสียค่าเปิดนะครับ
งั้นกูเปิดเองไอ้สัตว์ ไปอี
เปิดเองยังไม่เสียค่าเปิดเอง
เจอเนอะ คืนนี้เมาแล้ว
พี่ต้องเสียค่าเปิดร้อยห้าสิบ
เอาไปสองร้อยไอ้สัตว์ ขอโทษเล่นไม่แรงเอาใหม่ดีกว่า
โอ้แรงเข้าหน้าเลย เมื่อกี้มันได้แล้วอะ แล้วมึงหลุดทำเหี้ยอะไร พี่ต้องเสียค่าเปิดร้อยห้าสิบ
เอาไปสองร้อยร้อยไอ้สัตว์
เปิดเหล้าไม่ได้เปิดหน้ากู
ไอ้วงนี้แม่งเล่นสดดีเว้ย
บอกแล้ว
นี่ขอเพลงนะ
ได้เลยจัดมา
เฮ้ยน้องน้อง
ครับพี่
เฮ้ยขอจี้จ้ายพี่หน่อย
ได้ครับ
คนละจี้ใจสัตว์โอ้โห เอาสักขวดแม่มึงเนี่ย สามสี่ทีแล้วนะ
เป็นเหี้ยอะไรกันนะ
เออวงนี้แม่งเล่นสดดีว่ะเฮ้ยขอเพลงดีกว่านะน้องน้อง
ครับพี่
ขอจี้จ้ายพี่หน่อย
ได้ครับจี้จ้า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 
คนละจี้ใจสัตว์โอ้โห เหงือกฉลามแม่มึงเนี่ยสามรอบแล้ว อืม มึงผลักทำไมอ่ะ
เฮ้ยสัตว์น้ำแข็งหมดว่ะเฮ้ยน้องน้ำแข็งเปล่า
ไม่เอาครับ
กูไม่ได้ถามไอ้สัตว์
กูผิดอะไร พี่เอาน้ำแข็งเปล่า
กูไม่ได้ถามไอ้สัตว์
กูถาม กูถามนี่เอาน้ำแข็งเปล่ากูถามเนี่ย
โอ้แข็งไป
เฮ้ยน้องพี่ขอเมนูหน่อย
ของที่ร้านไอ้สัตว์ใครจะให้ไอ้เหี้ยของก็จังยิบหาย
จบจบอ่ะ
น้องน้องเล่าหน่อย
ครับคือวันนั้นเนี่ยผมทะเลาะกับเมียไม่น่าเชื่อเมียผมยัง
คนละเล่าไอ้สัตว์ อือหือ
แต่เมียผมยังไม่หายโกรธเลย
โถ่ย ฟังที่ไหนล่ะ ได้ตรงมึง ไอ้เหี้ย น้องน้องน้องขอเล่าหน่อย
ก็เล่ามาที่ไอ้สัตว์ เหี้ยแล้วก็ไม่เล่าเสียเวลาชิบหายโต๊ะอื่นก็เรียกกูจัง
น้องน้อง พอทำนี้อะไรไรสัตว์ไอ้หน้าสุดตีนใช่เรื่องไหมล่ะ ยิ้ม น้องน้อง กูจะสั่งเหล้าไอ้สัตว์กูจะว่าแล้วก็โอ้โหจะหมดอยู่แล้ว
เฮ้ยน้องขอน้ำแข็งถัง
มีแต่น้ำแข็งหลอดไอ้สัส
เดี๋ยวครับพี่
สวัสดีครับ
มาคนเดียวครับ
คนเดียวครับผม
ไม่หลุดอ่ะ
หืม
ไม่หลุดพี่ผมพกไม้มา
อ๋อ
เดี๋ยวครับพี่
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวจ้าครับมาคนเดียวพี่
คนเดียวครับผม อ๋อ
เออฮัลโหลว่าไงแบน
เฮ้ยกูใกล้จะถึงแล้วไอ้เติ้ล
อ่า
ฝากเปิดโต๊ะข้างหน่อยเด้
ครับ
พี่มาคนเดียวน่าสงสารอยู่เนี่ย เออให้เรียบร้อยแล้วแปนแตกเลย
คนละเปิดไอ้สัส
นิ่งเลยเฮีย